บทที่ หก พลังงานคือชีวิต บทนี้มีความหมาย ทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญฉายแววเฉียบคม ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละสี่สิบสตางค์ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้ากุญแจขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ๊ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้า ทั้งหมด สามสิบสอง บาทค่ะคุณ สามสิบ บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โถ คุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ สองถึงสาม คน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้าน แล้วเราจะไปทำอะไรกันดีล่ะครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้าไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลย เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำ ไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียว กระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงาน เพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาล่ะ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลาง เป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะหมดเมื่อไรก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การเดินเรือ การประมง และอื่นๆ เพราะฉะนั้น อย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆนิ่งไปสักครู่ แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าแสงยังสว่างพอมองเห็น ก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้างไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนออกจากห้อง ปิดไฟ ปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันได ไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกาย ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยานครับ ถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกัน นั่งรถรวมกันไป ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำ ต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือด ปิดเตาทันที จะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า เพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิด ปิด ตู้เย็นบ่อย หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อม แล้วรีดในคราวเดียวกัน นักเรียนช่วยกันสรุปเรื่องพลังงาน และเขียนบนกระดานดังนี้ พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลา นักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญแล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง ประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ ได้คุณค่า อ่านเสริม ใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า ข้อควรปฏิบัติในการใช้โทรทัศน์ให้ประหยัดค่าไฟฟ้า เลิกเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดู เลิกปรับจอโทรทัศน์ให้สว่างเกินความจำเป็น เพราะหลอดภาพจะมีอายุการใช้งานสั้นและสิ้นเปลืองไฟ เลิกเปิดโทรทัศน์หลายเครื่องเพื่อดูเรื่องเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เมื่ออยู่ในบ้านเดียวกัน หรือในอาคารเดียวกัน ยกเว้นกรณีจำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ล่วงหน้าเพื่อรอดูรายการที่ชื่นชอบ เปิดดูรายการเมื่อถึงเวลาออกอากาศ เลิกเปิดโทรทัศน์โดยต่อสายผ่านเข้าเครื่องเล่นวีดิทัศน์ เพราะต้องสิ้นเปลืองไฟฟ้าให้กับเครื่องเล่นวีดิทัศน์โดยไม่จำเป็น เลิกเปิดโทรทัศน์ด้วยตัวรีโมทคอนโทรล เพราะเปลืองไฟ เมื่อจะปิดควรปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่อง